หารถกระบะยกสูงราคาดีๆสักคันเอาไว้ใช้งานอยู่ วันนี้เล็กมีมานำเสนอกว่า สิบ กว่าคันเลยนะคะ แต่งให้ครบราคาดีทุกคันหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้ค่ะเล็กอยู่กับกองทัพรถยกสูงที่ตอนนี้นะ มีจอดกันแน่นขับร้านอย่างที่เห็นเลยนะคะอ่ะแต่งให้ครบจัดเต็มมากนะคะ รอบนี้เราจัดมาให้ชมกันทุกคันในร้านเลย มีให้เลือกครบนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปเปิดได้นะคะหรือจะเป็น สี่ ประตูชอบแบบไหนเข้ามาจัดได้เลย ราคาดีมากเริ่มต้นอยู่แค่เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จะมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับคันแรกเล็กขอนำเสนอเป็นกระบะแคปเปิดได้ยกสูงที่ใช้งบเพียงแค่ หนึ่งแสนต้นๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ Ford Ranger Open Cab High Rider สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ปี สองพันเก้า ค่ะสำหรับกระบะแบรนด์อเมริกัน Ford Ranger เขามีข้อดีในเรื่องของโครงสร้างที่แข็งแรงช่วงล่างแน่นขับขี่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมค่ะ ภายในเปิดออกมาได้กว้างขวาง แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะโดยสารได้สะดวกสบาย ราคาดีมากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดกับเราคุ้มมาก เพราะว่าไม่มีบวกแวตเพิ่มเติมนะคะ ต่อกันที่คันที่สองขยับงบขึ้นมาเล็กน้อยที่ สองแสนต้นเราก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่สวยและดีแบบนี้ได้แล้ว Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสาม ค่ะ กระบะแคบยกสูงที่ตัวแคบของเขานะ สามารถเปิดได้กว้างขวาง สีดำสวยกริบรอบคัน ภายนอกแต่งให้ครบหล่อทุกมุมมองเลยค่ะ และภายในของรถ Mazda เองก็คุมโทนไว้ด้วยสีดำทั้งหมดค่ะ เบาะหลังเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหน้าเดิมโรงงานสามารถปรับทิศทางของเบาะได้แบบแมนนวล ราคาเรียกได้ว่าน่าสนใจกว่าเพื่อนเลยแค่เพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เราขายสดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าราคาสามารถพูดคุยกันได้ค่ะ สลับมาดูกันที่รถกระบะแคป Mazda อีกคันที่เรียกได้ว่าเป็นรถฝาแฝดกันกับคันเมื่อกี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันอีกด้วยนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง High Racer เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสาม ตกแต่งแบบเรียบๆแต่ดุดันนะคะ ดูดีกันคนละแบบเลย เปิดเข้ามาดูภายในก็จะมีความคล้ายกันมากๆนะคะ กระจกหน้าซ้ายขวารุ่นนี้ขึ้นลงได้แบบไฟฟ้าค่ะ ระบบเกียร์เขาได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เลขไมล์วิ่งน้อยกว่าเล็กน้อยเพียงแค่ หนึ่งแสนนิดๆ ราคาน่ารักเหมือนกัน อยู่ที่ สองแแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ใครที่ชื่นชอบขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย ซีซี และระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดในรถ Ford รุ่นนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ กับรถ Ford Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสอง สีฟ้าสวยสดใสไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน คันนี้ก็ดูดีไม่มีซ้ำใครเลยค่ะ เพราะว่าตัวเบาะของเขาได้เป็นเบาะที่เจ้าของเก่าหุ้มมาให้แบบใหม่ๆเลย สีสันสดใสนะคะ ไม่น้อยหน้ากันกับสีตัวรถ เลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่หลักหมื่น ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการไปเลย รถกระบะ Ford Ranger ของเราก็มีคู่แฝดนะคะ กับคันนี้เลย Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสี่ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus ที่เข้าปีใหม่กว่า สอง ปีค่ะ สีเทาเรียบๆ ไม่มีเบื่อ ภายนอกมีของแต่งครบ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าจะมาแตกต่างที่ภายในคันนี้เขาจะได้เป็นเบาะเดิมโรงงาน และก็เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าๆ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ และสำหรับกระบะ Mazda Cab ของเราก็ยังมีนำเสนอกันอีกคันค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ กระบะแคปยกสูงที่สามารถไปได้ทุกเส้นทางนะคะ เพราะว่าตัวแคปของเขาสามารถเปิดขึ้นลงได้สะดวกสบายไม่แพ้กันกับรถสี่ประตูเลย ที่สำคัญ Open Cab แบบนี้เสียภาษีน้อยกว่าด้วยนะคะ ภายในใหม่และเดิมทุกจุด แถมในช่องเก็บของเขายังมี book service ติดรถมาให้ด้วยค่ะ ได้ feel รถน้องๆป้ายแดงมาก แต่จ่ายในราคาที่คุ้มมากค่ะ เพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ราคาดีแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ คันที่ เจ็ด ขยับงบขึ้นมาเล็กน้อย เราก็จะได้เป็นเจ้าของรถที่ใหม่ทั้งปี ใหม่ทั้งสภาพออปชั่นแน่นๆ ที่สำคัญยังเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของเกียร์ธรรมดาด้วยค่ะ Mitsubishi Titan Mega Cab สองจุดสี่ จี แอล เอส Limited Plus เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปด ค่ะ แต่งครบพร้อมขับในส่วนของออปชั่น สิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าน่าสนใจมาก เริ่มแรกที่มือประตูนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry ค่ะ ด้านหลังบริเวณตรงกลางฝาท้าย มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยจากโรงงานค่ะ และภายในยังสามารถสตาร์ทรถได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดที่ปุ่ม Push Start ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นเองนะ ราคาคุ้มเกินคุ้มอยู่ที่ สองแส แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สลับมาดูไปรถ สี่ ประตูกันบ้างค่ะ All New Isuzu D-Max ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์สุดหายาก สองจุดห้า แซด วี จี เอส เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องดีออกตัวไวเร็วแรงทันใจลงตัวในทุกรูปแบบชีวิต ขับขี่ไปทำงานก็ได้นะคะ โดยสารสะดวกสบาย เพราะว่าห้องโดยสารเขากว้างขวางมากๆเลย หรือว่าจะไว้ใช้ขนของเขาก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังกระบะที่มีขนาดพอเหมาะไว้ใช้งานค่ะ แต่งครบสุดคุ้มราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ กระบะสี่ประตูตอนนี้เรามีจำหน่ายด้วยกัน สอง คันนะคะ แบรนด์หลักน่าสนใจทั้งคู่เลย Toyota Hilux Vigo Champ Prerunner Double Cab สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ค่ะ แบรนด์นี้เขามีข้อดีในเรื่องของความทนทาน ดูแลง่ายไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิก ของแต่งมีติดตั้งให้รอบคันดูสวยคลาสสิก ไม่ซ้ำใคร ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้สบายทุกจุด พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันอีกด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาเลย สนนราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขั้นต่อมาดูกระบะตอนเดียวกันบ้าง ไม่ใช่กระบะตอนเดียวธรรมดาธรรมดาแน่นอน เขาเป็นรถตอนเดียวเกียร์ โฟร์ wheel ทั้งสองคันเลยค่ะ All New Isuzu D-Max Spark สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ทนทานขับสนุกลุยได้เต็มที่เน้นใช้งานเป็นหลักนะคะ รูปทรงดุดันของแต่งวัสดุเป็นเหล็กทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายและบันไดข้างนะคะ ใช้งานกันยาวๆได้เลย ห้องโดยสารของรุ่นนี้ออปชั่นส่วนมากเป็นแบบแมนนวลมีข้อดีในเรื่องของการใช้งานที่ง่าย ไม่เสียง่ายด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่แค่เพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันสุดท้ายขอปิดจบด้วยรถกระบะที่สายลุยตัวจริงควรมีไว้ครอบครองสักคันค่ะ Ford Ranger สองจุดสอง Single Cab Standard เอ็กซ์ แอล เกียร์ธรรมดา โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือเดียวที่ใหม่ทั้งปีใหม่ทั้งสภาพ อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาหมุนง่ายควบคุมง่าย ราคาดีกว่าเดิมมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งปรับราคาลดลงให้เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ เล็กขอแวะมาแจ้งพิกัดร้านกันก่อน ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ บริเวณเส้นรอบเมืองเส้นอุดรหนองคายนั่นเองค่ะ จุดสังเกตนะคะก็คือจะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทปั๊มแรกนะคะ ที่มีจิฟฟี่ ถ้าถึงปั๊มแล้วมองตรงข้ามมาก็จะเจอร้านเราทันทีเลยค่ะ หากกลัวมาไม่ถูกนะคะ สามารถกดคลิกมาตามแมปได้เลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายค่ะ หรือว่าโทรสอบถามเส้นทางมาก็ได้นะคะ ที่สองเบอร์ด้านล่างนี้ ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ รถสวยๆรอคุณอยู่ค่ะ